สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับคำทำนายของเทพธิดาพยากรณ์นะคะ ประจำเดือนตุลาคมนะคะ เดือนนี้ก็เป็นเดือนที่เราจะต้องเผชิญนะคะ ทั้งเรื่องราวของฝนน้ำท่วม แล้วก็เรื่องราวของนะคะ การที่โควิดก็ยังอยู่ แต่ว่าก็ขอให้ทุกคนนะคะ มีกำลังใจในการที่จะต่อสู้กับปัญหา แล้วก็วิกฤตต่างๆไปได้นะคะ คนที่น้ำท่วมอยู่ตอนนี้ก็ขอเป็นแรงกายแรงใจ แล้วก็ส่งกำลังใจไปให้นะคะ แล้วก็คนที่น้ำไม่ท่วมก็ส่งกำลังใจให้กับคนที่น้ำท่วมด้วยนะคะ เราก็ต้องพยายามฝ่าฟันกันค่ะ ก็เคยที่จะเผชิญนะคะ เรื่องราวของน้ำท่วม แต่ว่าคนไทยอะค่ะ น้ำใจไม่มีวันลดนะคะ เราก็ต้องช่วยกัน แล้วความรักค่ะ ความรักซึ่งกันและกันเนี่ย จะทำให้ทุกอย่างเนี่ยผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ เราจะต้องใช้ความรักพิชิตอะไรหลายสิ่งหลายๆอย่างนะคะสำหรับนะคะ เรื่องราวของการดูดวงเดือนตุลาคม ก็ยังมีเรื่องราวของการโปรโมชั่นนะคะ 299 บาทต่อคำถามนะคะ 6 ข้อ แล้วถ้าเกิดว่าใครนะคะที่อยากจะแบบเรียนดูดวงนะคะ ก็สามารถที่จะแอดไลน์ ID มาค่ะ เราก็จะมีนะคะการเรียนดูดวงกับเทพธิดาพยากรณ์ค่ะ ก็จะเป็นนะคะเรื่องราวของการสอนดูหมอนะคะ คุณจะได้ดูหมอเป็น เอาไว้ดูตัวเองดูญาติ หรือว่าจะเป็นประกอบอาชีพหมอดูออนไลน์ก็ได้ค่ะ แล้วก็คนที่นะคะอยากจะได้หินนะคะ มงคลก็ยังมีอยู่ค่ะ เราก็จะต้องโปรโมทนะคะ เพื่อที่จะนำเงินรายได้ของเราเนี่ยมาทำคลิปค่ะอันนี้ก็จะเป็นนะคะ Blue Agate นะคะ ก็จะมีความหมายถึงสีฟ้าที่จะให้ในเรื่องราวของความสุขความรัก แล้วก็เรื่องราวดีๆนะคะ ก็คือสีฟ้าก็จะเป็นสีที่มีธรรมชาติ แล้วก็มีเรื่องราวดีๆผ่านเข้ามา แล้วเราก็จะได้รู้สึกว่าแบบชีวิตของเราเนี่ยมันจะมีความสุขอะค่ะ สีฟ้าเป็นสีแห่งความสุขนะคะ เราก็จะได้ค้นพบความสุขแล้วความสุขทุกอย่างก็จะโอเค อันนี้ก็จะเป็นนะคะ Amethyst ค่ะ มีความหมายว่านะคะ เป็นเรื่องของนะคะความเขาเรียกว่าความมีมงคล คือ Amethyst เนี่ยจะเป็นหินพลอยสีม่วง ก็จะให้ในเรื่องราวของความศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็จะให้ในเรื่องราวของนะคะ ความเขาเรียกว่า ความเป็นมงคล แล้วก็คุณก็จะรู้สึกได้เลยว่าเราก็จะแบบมีความเป็นมงคล แล้วก็ขจัดสิ่งที่ชั่วร้าย แล้วก็ถ้าเกิดว่าช่วงนี้คุณมี ปัญหารักสามเศร้านะคะ อันนี้ก็จะขจัดบุคคลที่3ออกไปในชีวิตของเราค่ะ ก็จะเหลือกันแค่เรา2คนประมาณนี้ค่ะ แล้วก็จะช่วยในเรื่องราวของการไฟไหม้การวิกฤตอะไรต่างๆนานาด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น Amethyst นะคะ ก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะ แอดไลน์ ID มาหาเทพธิดาพยากรณ์ได้ค่ะ ก็จะมีนะคะในเรื่องราวของราคาพิเศษนะคะ หลักร้อยเท่านั้นเอง เพียงแต่ว่า ของเราเนี่ยแต่ละเส้นไม่เหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยเวลาแชทมาเราก็จะบอกนะคะ อันนี้เกรด A นะ B นะ สวยไม่สวยเพิ่มเม็ดยังไง แล้วแต่ขนาดของลูกค้าค่ะ ในการที่จะสั่งทำนะคะ ก็แอดมาได้ค่ะ หรือถ้าอยากได้ฟรีๆนะคะ ก็สามารถที่จะกดติดตามคลิปนะคะ เราก็จะแจกกันฟรีๆเลยค่ะ แล้วเรานะคะก็ยังจะมีนะคะโปรโมชั่นดูดวง 1,000 บาทนะคะ ก็ดูได้แบบไม่จำกัดคำถามค่ะ ก็แอดไลน์ ID มาหาเทพธิดาพยากรณ์นะคะ เราก็จะมีในเรื่องราวของนะคะ การดูดวง ซึ่งแบบว่า ค่อนข้างจะดีแล้วก็มีความสุขให้กับทุกคนนะคะ ก็สามารถที่จะแอดไลน์ ID มาได้ค่ะ ดังนั้นนะคะ ช่วงนี้ถ้าเกิดว่าใครรู้สึกท้อแท้หมดกำลังใจ เราจะต้องสร้างพลังในทางที่เขาเรียกว่าเป็นพลังที่บวก แล้วก็พลังเฮง พลังแห่งเขาเรียกว่าความโชคดีมีมงคล ถ้าเราคิดดีทำดีแล้วเราก็ไม่คิดลบนะคะ คิดบวกแล้วก็มองโลกต่างๆให้สวยงาม โลกก็จะสวย แต่ถ้าวันนี้เราเศร้าแล้วพรุ่งนี้เรายังเศร้าอีกนะคะ เราก็จะจมกับความทุกข์ดังนั้น วันนี้เราเศร้าแล้วพรุ่งนี้คิดค่ะว่าจะทำอะไรให้ชีวิตเรามีความสุข ถ้าเกิดว่ายังไม่รู้จะทำอะไรก็ติดตามคลิปเทพธิดาพยากรณ์นะคะ เราก็จะลงคลิปดูดวงดีๆให้กับคุณไปไว้มากมายค่ะ ไปฟังคำทำนายกันเลยค่ะ
มาดูดวงกันนะคะว่าดวงของคุณจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราล้างไพ่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาดูกันนะคะว่าดวงของคุณเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง แล้วก็เราก็จะได้ดูนะคะว่าอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ ในดวงในเรื่องราวของความรัก เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ว่าความรักเนี่ยจะเป็นไปในทิศทางแบบไหนนะคะ ก็เราก็จะได้แบบดูแล้วแบบมีความรู้สึกว่า ความรักของเราเนี่ยจะเป็นแบบไหนบ้างนะคะ เราก็จะได้แบบมีการเขาเรียกว่ามีมุมมองหรือว่าประสบการณ์ในเรื่องราวของความรักที่แบบชัดเจนมากขึ้น แล้วก็มีทิศทางในเรื่องราวของความรักที่โดดเด่นนะคะ แล้วคุณก็จะรู้สึกว่าความรักเนี่ยเป็นไปได้ดีเป็นไปได้สวยค่ะ ก็คือจะทำให้ความรักของเราสวยงามมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็ไพ่นะคะตัวคุณค่ะตัวคุณเนี่ยก็จะได้ไพ่สีคทา มีความหมายว่าช่วงนี้นะคะ คุณจะทำอะไรเนี่ยก็จะมีเหตุผล แล้วก็มีความมั่นคงเข้ามาทุกสิ่งทุกอย่างในเรื่องราวของความรักของคุณเนี่ยก็จะค่อนข้างเจิดจรัสนะคะ แล้วก็มีแต่เรื่องราวที่ดีๆ แล้วคุณก็จะรู้สึกว่าความรักของคุณเนี่ยมีแต่สิ่งดีๆเข้ามา คุณจะเริ่มรู้สึกได้เลยค่ะว่าความรักของคุณนี่เต็มไปด้วยเหตุผล ตัวคุณนะคะ คนรอบข้างเนี่ยก็จะมีเรื่องดีๆเข้ามาเยอะ ส่วนคนรอบข้างคนรักของคุณช่วงเนี้ยเขาก็จะดีกับคุณนะคะ ดีกันเยอะมากเลย ก็จะออกแนวนะคะ เป็นแบบว่าเป็นเรื่องราวของความรักที่แบบค่อนข้างจะดี แต่ว่าในช่วงระยะนี้นะคะ คุณอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมความรักของเราเนี่ย มันมีเรื่องนู้นเรื่องนี้เข้ามาเกี่ยวข้อง แล้วเราก็รู้สึกว่า เอ๊ะ เราอยากจะทำอะไรนะ ให้ความรักของเรานี่เจิดจรัส แล้วก็มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาค่ะ ช่วงนี้ความรักของคุณเนี่ย ก็จะรู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย มันอาจจะแบบ มีเหตุผลแต่ว่ายังไม่หวาน ดังนั้นเนี่ยคุณควรที่จะเติมน้ำตาลให้กับความรักนะคะ ควรที่จะทำอะไรก็ตามให้มันมีความหวานฉ่ำเข้ามา รับรองค่ะว่าความรักเนี่ยก็จะเป็นไปในทิศทางที่ดี แล้วก็เป็นอะไรที่เป็นทิศทางที่บวกๆมาก ส่วนคนรอบข้างคนรอบตัวนะคะ ช่วงระยะนี้เนี่ยอาจจะแบบเป็นอะไรที่ ยังไม่ได้ส่งเสริมเรานักก็คือกลางๆแต่คนรักของคุณดีมากเลยค่ะคนรักของคุณนะคะจะเป็นคนที่แบบคอยดูแลเอาใจใส่คุณแล้วคุณก็จะรู้สึกว่าทุกอย่างเนี่ยมันโอเคแต่คนรอบข้างออกจากกลางๆในช่วงนี้นะคะเพียงแต่ว่าตัวของคุณเนี่ยความรักเนี่ยอาจจะยังแบบกลางๆยังไม่ค่อยจะสดใสเท่าไหร่ดังนั้นเนี่ยคุณก็ต้องแบบพยายามแบบ ไม่เครียดหรือว่าทำอะไรให้มันแบบ ดูแล้วเนี่ยแบบมันโอเค ทุกอย่างมันแบบเป็นไปอย่างที่คุณต้องการได้นะคะในเรื่องราวของความรักดังนั้นนะคะคนรอบข้างของคุณเนี่ยอาจจะมีเรื่องที่ แบบ ทำให้คุณรู้สึกแบบไม่สบายใจหรืออะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าเขาก็แบบไม่ได้แบบแย่มากหรืออะไรเงี้ยค่ะคือไม่ได้ส่งเสริมเรื่องของความรักแล้วก็ไม่ได้แบบ สนับสนุนแล้วก็ไม่ได้แบบทำอะไรให้มันแย่มากหรืออะไรเงี้ยคือคุณปรึกษาอะไรเขาก็จะให้คุณตัดสินใจเองดังนั้นช่วงระยะนี้นะคะมันจะเป็นเรื่องราวระหว่างคุณกับคนรักที่จะมีคนคอยช่วยเหลือแล้วก็เอาใจใส่อะค่ะดังนั้นเนี่ยคุณกับคนรักเนี่ยก็จะออกแนวแบบกลางๆแล้วคุณก็จะรู้สึกว่าความรักเนี่ยเป็นไปในทิศทางที่แบบกลางๆมากๆเลยดังนั้นเนี่ยคุณก็ควรที่จะแบบ เอาใจใส่ดูแลหรือว่าทำอะไรที่ให้ความรู้สึกที่เป็นกลางๆแล้วคุณก็จะรู้สึกว่าแบบ คือช่วงนี้ถ้าบทสรุปเนี่ยยังไงช่วงนี้คุณกับคนรักจะมีการพูดจาที่ตรงไปตรงมาตรงประเด็นแล้วคุณก็จะรู้สึกว่าทุกอย่างจะมีความตรงประเด็นแล้วก็แบบมีอะไรที่แบบดีๆอยู่อะไรเงี้ยค่ะดังนั้นเนี่ยเราก็จะแบบ มองทุกอย่างเป็นเรื่องที่แบบตรงประเด็นแล้วคุณก็จะรู้สึกว่า ทุกสิ่งทุกอย่างนี้แบบมันก็จะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นได้อะค่ะ คือหลังจากที่คุณกับคนรักนี่โต้เถียงกันแล้วเนี่ยอาจจะแบบมีความแบบไม่ลงตัวหรืออะไรเข้ามาดังนั้นเนี่ยคุณก็จะรู้สึกว่าการโต้เถียงของคุณในช่วงนี้เนี่ยค่ะ มันก็จะแบบทำให้คุณรู้สึกแบบ แบบ การโต้แย้งหรือโต้เถียงในช่วงนี้มันก็จะทำให้คุณรู้สึกแบบเอ้ย มันหลังจากที่แบบทะเลาะเบาะแว้งกันเรียบร้อยแล้วเนี่ย ทุกอย่างมันก็จะแบบ ทุกอย่างมันก็จะแบบ ทุกอย่างมันก็จะแบบดีขึ้นหลังจากการโต้เถียงโต้แย้งกันนะคะทุกอย่างมันก็จะดีขึ้นแล้วมันก็จะเป็นไปในทิศทางที่บวกมากมายเลยมันก็จะมีทิศทางที่แบบ บวกสุดๆเกิดขึ้นดังนั้นเนี่ยคุณก็ควรที่จะแบบทำอะไรให้ดีๆแล้วทุกอย่างมันก็จะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นดังนั้นเนี่ยความรักหรือว่าการเอาใจใส่ของคุณเนี่ยช่วงระยะนี้นะคะก็คือการแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันเราต้องแลกเปลี่ยนความคิดเห็นแล้วคุณก็จะรู้สึกว่าทุกอย่างเนี่ยมันโอเคทุกอย่างก็เป็นไปในทิศทางที่คุณรู้สึกว่ามัน บวกบวกบวกนะคะคุณก็จะมองเห็นหนทางมองเห็นลู่ทางแล้วก็ มองเห็นสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นมา ดังนั้นตัวคุณกับคนรักหรือว่าอะไรเงี้ยค่ะต้องเป็นช่วงเวลาแห่งการตัดสินใจเองแล้วคุยอะไรกันแบบชัดเจนตรงไปตรงมานะคะทุกอย่างมันก็จะดี ทุกอย่างมันก็จะโอเค ทุกอย่างมันก็จะแบบเป็นไปได้สวยแล้วคุณก็จะรู้สึกว่าแบบ ทุกอย่างมันก็แบบเป็นไปได้แบบอย่างดีงามมากมายเลยนะคะ ในเรื่องราวของความรัก บทสรุปในช่วงนี้นะคะ ระหว่างคุณกับคนรักก็คือ คุณจะต้องแบบพยายามคุยแล้วก็เจรจาแล้วก็พูดจากันให้แบบดีๆ แล้วก็ถ้าหากว่าอยากจะทำอะไรที่แบบเยอะทำอะไรที่แบบ มากหรือทำอะไรที่รู้สึกว่า ทำอะไรที่มันแบบ คือช่วงเนี้ยมันจะเป็นช่วงที่คุยกันแล้วเข้าใจดี แต่ว่าเวลาจะทำอะไรกันเนี่ย หมายถึงเวลาที่จะทำอะไรงานใหม่ๆ หรือว่าทำอะไรด้วยกันอาจจะมีข้อโต้เถียงกันเพราะแต่ละคนก็มีเหตุผลของตัวเอง แต่ว่าในความมีเหตุผลคือไม่เจ้าอารมณ์ทั้งคู่นะคะดี คือคุณเนี่ยอยากมั่นคงส่วนแฟนคุณแล้วก็สามีหรือว่าคนรักเนี่ยเขาก็อยากจะแบบ มองเห็นจุดมุ่งหมายอยากทำอะไรให้มันเร็วๆหรือทำอะไรให้เห็นแบบเป้าหมาย ส่วนตัวคุณก็อยากเห็นความมั่นคงเห็นไหมต่างคนต่างแบบ เอาเหตุผลแล้วก็ มีสาระด้วยกันทั้งคู่พอมีสาระมีเหตุผลเงี้ยค่ะมันก็จะแบบ ทำให้แบบ ทุกอย่างมันก็จะแบบ เหมือนกับ ทุกอย่างมันก็จะแบบบางทีเนี่ย <laughs> จูนกันไม่ติดอะไรแบบเนี้ยค่ะแล้วคุณก็รู้สึกว่าแบบ ทุกอย่าง มันโอเคทุกอย่างก็แบบ เป็นไปได้ด้วยดีดังนั้นเนี่ยคุณก็ควรที่จะแบบ พยายามทำอะไรที่แบบ สร้างสรรค์แล้วคุณก็จะรู้สึกว่า ทุกอย่างมันดีทุกอย่างมันโอเคแล้วก็ทำอะไรด้วยความคิดสร้างสรรค์นะคะทุกอย่างมันก็จะเป็นไปได้สวยเลย และช่วงระยะนี้นะคะถ้าคุณรู้สึกว่า มันมีอะไรที่แย่หรือว่าอะไรที่ไม่ดีมากระทบจิตใจนะคะคุณต้องพยายามที่จะ เขาเรียกว่าเติมความหวานให้กับแฟนของคุณนิดนึงเพราะตอนนี้ไม่ค่อยหวานกันเลยถึงตัวคุณจะไม่ค่อยหวานเท่าไหร่แต่ช่วงเนี้ยคุณก็พยายามหากิจกรรมทำหรือว่าส่งข้อความดีๆเข้าหากันหรือว่าทำอะไรให้มันรู้สึกว่าคุณทั้งคู่เนี่ยมีแต่เรื่องดีๆแล้วก็มีอะไรที่แบบดีๆแล้วทุกอย่างมันก็จะโอเคค่ะคุณก็จะรู้สึกได้เลยว่าทุกอย่างมันโอเคทุกอย่างมันมีความคิดสร้างสรรค์ที่ดีแล้วคุณก็จะรู้สึกว่า คุณจะมองเห็นอะไรหลายสิ่งหลายอย่างถึงแม้ว่าบางทีเนี่ยมันจะมองเห็นอะไรที่แบบ ไม่ค่อยเยอะหรืออะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าคุณจะมองเห็นความสุขหลังจากที่ได้คุยกันเจรจากันด้วยเหตุผลจะมีความสุขด้วยกันทั้งคู่ค่ะก็ขอให้ความรักของคุณมีแต่ความสุขกดติดตามคลิปเทพธิดาพยากรณ์นะคะ